ทุกคน คนแรงเลยครับน้องๆพังแล้ว เป็นไงล่ะ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ จี ดูซี่
เห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ อยากจะกลับไปฟันหน้าเมียสักแผล มองยังไง
ครับสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมกนีเซียมครับวันนี้ผมก็ได้นัดเด็กๆไว้หน้าปากซอยครับไม่รู้ว่าจะมีเด็กๆมากันหรือยังครับ นี่แล้วก็ตอนนี้ผมรอซูเปอร์ซิ่งไม่รู้ว่ามาน่าจะมาถึงแล้วแหละ เอากระบะมายังนะเด็กๆอ๋ออยู่นี่เต็มเลยมา อ่ะโอเค โอ้อยู่ในสารเต็มเลยเว้ย โอเคโอเคเดี๋ยวเราผมต้องจอดรอซูเปอร์ซิ่งก่อนครับทุกคน นี่รถคันนี้วิ่งไม่ได้เลยเกียร์สี่วิ่งได้แค่ต้น เดี๋ยวเราติดต่อซูเปอร์ซิ่งก่อนครับ นี่เราก็ไปสามคันครับผมนะโอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วครับทุกคนนี่เราก็เตรียมตัวกันแล้วเตรียมรถให้พร้อมแล้วทยอยไปกันมั่งแล้วนะทุกคน เพราะว่ารถมันเยอะเกินนะครับทุกคนนี่รออ่านอยู่ คนนี้เขารอไปพร้อมผมไหมก็เลยเออ อันนี้ได้ไปพร้อมกัน ไป เรือนผมอย่าหลุดแค่นั้นพอ ฮะ เดิน เฮ้ ไปครับไปรุ่น เชี่ยเอ้ย ดับเฉย ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ <coughs> เรียบร้อยครับ คันนี้ยังไม่ได้ทำเครื่องเลยนะที่ว่าซื้อมาจากบอม โอ เอ็ม จี นะครับ โอ้โห ไปด้วย ไปแล้ว เฮ้ย โอ้แม่โคตรเร็ว
I won't stop till the end, no.
ไปด้วย โอ้ยเยี่ยมเด็ก ไปแล้ว ไอ้เหี้ยไปตามแล้วมันกระแจยาวเลย กระแจยาวหมด โอ้โหยกนิ้วให้ด้วย สุดยอดว่ะ ใส่หมวกครับ จี พี เอส มันขึ้นได้ไม่เยอะครับ ถ้าผมแช่ยาอาจจะตามสองคันหน้าทันครับ <laughs> คันหลังไม่รู้รถรุ่นอะไร ก็แค่นี้พอใจแล้ว เรียบร้อย อ่าเครื่องทะลุ ยังไม่ทันได้รอบตันเลย เรียบร้อย อ่า เออดิ เรียบร้อยครับ เครื่องทะลุครับทุกคนเรียบร้อย
ยังป้าอยู่ยังป้าอยู่
แม่นี่กำเบรกทันไงกำลังกระซัดเลย ตอนรถขึ้นแล้วแหละ คันแรกครับในชีวิตผมที่เครื่องทะลุครับ คันแรกครับในชีวิตผมที่เครื่องทะลุครับทุกคน โอ้ยหมดเยอะแน่เลยอะ หลายบาทแล้วเนี่ย จบกันชีวิตนี้ ฮะ เป็นไงมั่ง เยอะดิเกียร์เกอไปหมดแล้วมั้งนะ
เบี่ยงไม่ขาดข้อขาดใช่ไหมครับ
เขาเบี่ยงไม่ขาดหรอ น่าจะสลักลูกสูบใช่ไหม
น่าจะก้าน แต่ที่เต้ว่า ข้อเบี่ยงไม่ขาดแต่ก้านขาด
ไป ตอนขึ้นหลังกระบะ เออทุกคน คนแรงเลยครับน้องๆพังแล้ว เป็นไงล่ะ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ จี ดูซี่ เครื่องระเบิด เป้าขึ้นหลังรถกระบะ จองขึ้นหลังรถกระบะ
เขาเรียกว่าอะไรนะว่า เทพารักษ์ ไปเลยไปเลยอย่ามากุ้มกันเดี๋ยว
ไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวจะตำรวจ ไปก่อนเลยแอมไปก่อนเลย เดี๋ยวนี้กลับ แม่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีไม่ล้มอ่ะ บุญแล้วครับดีนะผมไหวตัวทัน เป้าขึ้นอ่ะมีอะไรลองไหมเพราะว่ามันมีพลังเริงอะไรลองไหมมันเครื่องทะลุ มันเครื่องกระจายเลย ไม่เพิ่งใส่เกียร์สองไอ้เกียร์สาม ใส่เกียร์สามปุ๊บบุ้มเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวตำรวจมาไปไปไป
ตำรวจมาไปก่อนเลย
อ่า เครื่องทะลุ โอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามคันนี้มา มันก็น่าจะจอดอีกยาวนานครับเพราะว่าผมน่าจะ เหนื่อยพอแล้วครับจับเก้าคันนี้ รถแรงครับมันทำให้ผมเสียตังค์หมดเยอะกับพอแล้ว ต่อไป เปลี่ยนแข้งเครื่องใหม่ใส่กล่องดีกว่า โอเคเดี๋ยวน่าจะได้ดู จี พี เอส สวยๆนะถ้า มันขึ้นแต่ผมว่าน่าจะไม่ขึ้น เดี๋ยวขึ้นรถกระบะไปดีกว่า อ่ะไป
เตรียมการมาตั้งนานหลังจากเครื่องระเบิดแล้วก็ นั่งรถครับ ก็รถก็ให้เพื่อนขับแล้วก็ให้น้องขับอีกคันหนึ่งครับเราก็ไม่ได้ขับแล้วก็มานั่งดูคลิปนะครับ ก็เดี๋ยว นั่นแหละน่าจะได้ดูคลิปตอนไปยังวะน่าจะไม่รู้ได้ดูก่อนว่าจะใส่หน้าใส่หลังนะ ก็ใส่หมวกกันน็อกนะผมบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมแอบอุบ จี พี เอส มาแบบนานมากนะไม่ค่อยไปปล่อยหมดให้คนดูดูนะก็คือถ้าเราใส่ถ้าเราแบบว่าก็คือทริปเนี้ยผมไม่ได้หมอบแบบว่าเข้าใจไหมกล้องอ่ะมันติดอยู่ตรงคางเข้าใจไหมผมแค่เอาเอาหัวผมอ่ะไว้ตรงหน้าหน้าปัดไม้อ่ะเพื่อมองอ่ะ คือมุมกล้องมันจะก้มลงมันก็มองเหมือนผมหมอบมิดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือคนผมอะใส่หมวกกันน็อกมันหมอบมิดไม่ได้ก็คือ จี พี เอส ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับผมใส่หมวกกันน็อกหมอบไม่มิดนะแต่ถ้าแบบว่าถ้าผมหมอบมิดแบบว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ ต้องมีแน่ร้อยร้อยแปดสิบห้าบวกนะครับแต่ <laughs> ไม่น่าแล้วแบบนี้มาออนคลิปเลยบอกจะหมก จี พี เอส แล้วจะมา มาแถวนี้ทำไมจบกัน ไม่ได้โชว์ จี พี เอส สวยๆเลย โชว์นั่งขับแซง แซงแซงไม่รู้รถอะไรอะคล้ายๆบิ๊กไบค์อะสี่น่าจะเป็นคลาสสี่ร้อยมั้งหรือว่าสามร้อยนี่แหละ โคตรเปรียว <laughs> โอเคขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กันด้วย